อยู่บ่ได้แต่ต้องอยู่ให้ได้กับกับสภาพนี้เพราะว่าเราไปปลูกแนวอื่นบ่ได้สิไปปลูกปาล์มไปขายไส
แต่ต้อง หม้องขายก็บ่มี
แม่นอยู่บ่ได้แต่ต้องอยู่ให้ได้กับกับสภาพนี้เพราะว่าเราไปปลูกแนวอื่นบ่ได้
ก็ปลูกมาแต่พุ่นแต่มีลูกพุ่นละเนาะเฮ็ดให้มาแม่บ่ได้ก็สิสู้จ้อยมันได้มาป่านนี้แล้วแม่
สะ ค่าแรงรายวันตอนนั้นนี่
สามมื้อร้อย
สามมื้อร้อย
เออ
โอ้ผ่านมาประมาณสี่สิบกว่าปี
ใช่ไง อืม
ตอนเนี้ยราคาค่าแรงรายวันไปที่สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยแล้ว
แม่น แม่น
ราคามันสำปะหลังณปัจจุบันบาทหกสิบ
อืม ตาย
อยู่ได้บ่
บ่ ตายเลย อยู่บ่ได้
เป็นหยังคือบ่ไปปลูกแนวอื่น
คิดว่าสิเปลี่ยนพืชอยู่นี่ สิปลูกอ้อยอยู่ปีนี้
อืมครับ
สำหรับป้าเดะนี่
คือเพราะว่าถ้าราคานี้เราอยู่บ่ได้แน่นอน
อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้
ลุงปลูกมันมาจักปีแล้วจำได้บ่คร่าวๆ
บ่สามสิบกว่าปี
ราคาที่ได้ที่แรกเลยนี่โลละจักบาท
ที่แรก
แม่นครับ
มันแปดสิบตังค์ติ
แปดสิบตังค์เนาะ
อืออ่าแปดสิบตังค์
ราคามันปัจจุบันเนี่ยบาทหกสิบตังค์ลุงว่าอยู่ได้บ่ถ้าราคานี้ตลอดไปเลย
ว่าอยู่บ่ได้อะเนาะ
คือบ่ปลูกแนวอื่น
แม่นปลูกบ่ได้แล้วเพราะว่ามันบ่มีหม้องขาย
ปลูกมันมาจักปีแล้วครับจำได้บ่
ก็สิสามสิบ สามสิบต้นต้น
จำได้บ่ครับว่าตอนนั้นราคามันจักบาท
หกสิบเจ็ดสิบตัง
หกสิบเจ็ดสิบตังค์
เจ็ดสิบตังนี่ถือว่าดีแล้ว แล้วแต่ฤดูกาล
ราคาปลาทูเข่งละจักบาทเนาะตะกี้
อืม เมื่อก่อนปลาทูเข่งละห้าสิบตังเองมั้ง
จำได้บ่ ราคาปลาทูห้าสิบตังค์มันกิโลละห้าสิบหกสิบตังค์
อืม อืม
ณปัจจุบันเนี่ยครับราคามันบาทหกสิบอยู่ได้บ่
อยู่บ่ได้ ต้นทุน ต้นทุนสูง สูงกว่าเก่าหลาย เพราะว่าราคาปุ๋ยมันขยับหลาย ค่าแรงขยับหลาย
ครับ
แต่พืชเกษตรมัน มัน มันบ่ขึ้น
เป็นหยังเราคือบ่ปลูกพืชชนิดอื่น
อืม สภาพดินกับการตลาด ถ้า ถ้าจะไปปลูกอย่างอื่นการตลาดเขาก็บ่ บ่มีหม้องขาย หม้องขายมันก็ไกล
คือว่าที่เราอยู่ได้ทุกมื้อนี้เนี่ยตามที่ผมถามมาหลายๆคนคือเฮ็ดของเจ้าของนำแล้วก็ไปรับจ้างนำมันจั่งสิอยู่ได้แม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
ก็สิประมาณนั้นครับโอเคครับขอบคุณครับประเทศไทยครับเป็นประเทศที่ส่งออกมันสำปะหลังมากที่สุดในโลกผลผลิตทั้งหมดในประเทศครับณปัจจุบันนี้บ่พอต่อความต้องการมันบ่สมเหตุสมผลราคามันต้องปรับสูงสินี่มีไผเข้ามาเหลียวแลเราบ่นี่ถ้าเราอยู่บ่ได้ล่ะจะเกิดหยังขึ้น